สรุปว่าถ้ามีตัวตนก็เพื่อทำดี ทำดีที่สุดเป็นตัวตนที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่ จะเชื่อว่าตายไปแล้วก็พาไปด้วยได้แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกว่าจะบรรลุนิพพาน ลัทธินี้เป็นลัทธิอุปนิษัท 100% ในที่คำสอนอย่าง แต่ชาวพุทธเราก็จำใจรับ เพราะมันมาสอนอยู่ก่อนแฟนมันแน่นแฟ้นอยู่ในจิตใจของ ประชาชนแล้ว เราไม่ไปว่าเขาไม่ไปตำหนิเขาเพราะว่ามันมีประโยชน์แก่เขา เช่นเดียวกับมันเคยมีประโยชน์มาแล้ว ทางพระเจ้าแผ่นดินก็สนับสนุนให้คนถือได้ทั้งสองศาสนาพร้อมๆกัน ในที่บูชานั้นมีทั้งพุทธและทั้งฮินดู เนี่ยตั้งใจจะพูด เพียงเท่านี้ว่า ถ้ามัน ไปพบกันกับพวกที่มีตัวตน ก็ยอมให้เขา แต่พุทธศาสนาจะมีตัวตนไม่ได้ จะมีอะไรก็มีได้แต่มันไม่ใช่ตัวตน รูปนาม วิญญาณนี่ก็มีได้แต่ไม่ใช่ตัวตน เข้าใจคำว่า อนัตตาให้ดี รูปังอนัตตา พูดอย่างภาษาธรรมะนะ ว่าไอ้ร่างกายนี้เมื่อมันทำหน้าที่รูปร่างกาย ให้ตาหูจมูกลิ้นกายทำหน้าที่ได้อย่างนี้ไอ้รูปนี้ก็ไม่ใช่ตัวตน ไอ้รูปเฉยๆไม่ได้ทำอะไรนั่นก็เรียกว่าไม่มีตัวตนเห็นได้ชัดอยู่แล้ว มันภาษาคนพูดว่ารูปไม่มีตัวตน ภาษาธรรมอันลึกมาพูดว่ารูปไม่ใช่ตัวตน ก็หมายถึงว่าเมื่อรูปนี้มันทำอะไรได้เนี่ยมันเคลื่อนไหวได้มันกินได้อะไรได้ ทำหน้าที่ให้ ตาเห็นรูปให้หูได้ยินเสียงให้จมูกได้กลิ่นอะไรได้แม้แต่รูปนี้ร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ตัวตน เป็นสังขารธรรม ตามธรรมชาติ ทีนี้เวทนา รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ พอใจไม่พอใจยินดียินร้ายได้ ไอ้สิ่งที่รู้สึกได้นี่ก็อย่าไปถือว่ามันเป็นตัวตน มันเป็นอย่างนั้นเอง มันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งซึ่งมันรู้สึกได้อย่างนั้นเองอย่าไปถือว่าเวทนาเป็นตัวตน ทีนี้สัญญา สำคัญว่าอย่างนั้นสำคัญว่าอย่างนี้ มันชวนให้เป็นตัวตนได้ง่าย สำคัญว่าสัตว์สำคัญว่าคน กระทั่งสำคัญว่าตัวตน สำคัญว่าสุขว่าทุกข์ก็สำคัญว่าตัวตน ให้ความรู้สึกที่สำคัญ ว่าเป็นตัวตนนั่นก็ไม่ใช่ตัวตน นี่คือคำที่เราสวดอยู่ทุกวันว่าสัญญาอนัตตา ที่พอมาถึงสังขาร สังขารในเรื่องขันธ์ห้านี่คือความคิด มีเวทนามีสัญญาอะไรพอสมควรแล้วมันก็คิด คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้คิดเหมือนกันอย่างที่เราคิดเนี่ย ไอ้ความคิดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสังขารคิดดีคิดชั่วคิดไม่ดีไม่ชั่ว เป็นสังขารทั้งนั้น ไอ้ความคิด ไม่ใช่ตัวตน หรือว่าสิ่งที่คิด ซึ่งประกอบอยู่ด้วยก็ไม่ใช่ตัวตน นี่สังขารสังขาราอนัตตา นี่อันสุดท้ายวิญญาณังอนัตตา ไอ้สิ่งที่รู้แจ้งที่ตาได้รู้แจ้งที่หูที่จมูกที่ ลิ้นที่ผิวกายที่จิตเองได้นั้นไอ้อันนั้นก็ไม่ใช่ตัวตนเป็นสักว่าวิญญาณตามธรรมชาติ จึงบอกว่าวิญญาณังอนัตตา ถ้าจะต้องไปอธิบายกับญาติโยม คนธรรมดาซึ่งเรียนน้อยแล้วก็คงจะลำบาก แต่ว่าขนาดเรานี่ก็ยังลำบากที่จะรู้ ก็ขอพยายามทำความเข้าใจสนใจที่จะรู้ ว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ารูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตานั้นมันคืออะไร มันเป็นความจริงว่าอย่างไร ขันธ์ทั้งห้านั้น ไม่ใช่ตัวตน แต่ละอย่างก็ไม่ใช่ตัวตนรวมกันทั้งห้าก็ไม่ใช่ตัวตน นี่พุทธศาสนาแท้ๆที่บริสุทธิ์แล้วต้องไม่มีคำว่าตัวตน มีแต่ไม่ใช่ตนยอมให้ว่าสิ่งนั้นมันมีอยู่แต่มันไม่ใช่ตน รูปมันก็มีอยู่เวทนาก็มีอยู่อะไรก็มีอยู่แต่เหล่านั้นทั้งหมดทั้งห้านั้นไม่ใช่ตน นี่เป็นหลักที่จะ ต้องแน่นอนและฟั่นเฟือไม่ได้ ที่นี่คุณก็จะ มีโอกาสไปอ่านหนังสือเรื่องนั้นไปอ่านหนังสือเรื่องนี้คัมภีร์เรื่องนั้นคัมภีร์เรื่องนี้ มากขึ้น มันก็จะไปพบไอ้ข้อความที่มันทำให้ขัดกัน เช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคก็จะมีคำว่า จิตตังอัตตานามะ จิตนั่นแหละชื่อว่าอัตตาคือตัวตนนี้ นั่นมันคัมภีร์วิสุทธิมรรค พระพุทธเจ้าไม่เคยตรัสอย่างนั้น ท่านจะตรัส ขันธ์ห้าเป็นอนัตตานี่ ถ้าพูดว่าจิตตามความรู้เดี๋ยวนี้ที่เขามีกันอยู่นี้ก็คือ เขาเล็งถึงวิญญาณ วิญญาณนังอนัตตาจะเอามาเอาจิตเอามาเป็นจิตมาเป็นตัวตนมันก็ขัดกันกับหลัก อนัตตา ทีนี้ถ้าว่าไม่ขัดยอมรับอันนั้นได้ก็เอาไปนู่นเอาไปฝ่ายภาษาคน ภาษาคนสมมติที่ว่ามีตัวตนเอาอะไรเป็นตัวตนก็เอาไปเถอะ จะเอาจิตหรือเอาอันไหนส่วนเป็นตัวตนกัน สักทีเป็นเรื่องเรื่องไปก็เอาไปเถอะ เพราะว่ามันถือว่ามีตัวตน เด็กๆเล็กๆมันไม่รู้อะไรมากมันจะเอาทั้งหมดนี่ร่างกายนี่เป็นตัวตนเป็นตัวฉัน เช่นว่าใครมาด่าฉันนี่มันไม่ก็มาด่าอันนี้กลุ่มนี้ มันเอานี่เป็นตัวตน ถ้ามันเกิดรู้ว่าข้างในมีสิ่งที่เรียกว่าจิตคิดนึกได้อันนั้นเป็นแกนกลางเป็นสำคัญเอานั้นเป็นตัวตนก็ได้เหมือนกัน ถ้ามันจะได้รับคำสอนว่าตนเป็นที่พึ่งแก่ตน มันก็อบรมตนคืออบรมจิตอบรมตนอบรมจิตให้ดี ก็ได้ประโยชน์แล้ว แต่มันได้ประโยชน์เพียงแต่ว่าดีเท่านั้นนะ มันจะหลุดพ้นเป็นนิพพานไม่ได้ จะหลุดพ้นเป็นนิพพานได้มันต้องหมดไอ้ความยึดถือว่าตัวตน ไม่มีอะไรเป็นตัวตน ถ้าเรายอมให้ ประชาชนบุตุชนคนธรรมดาญาติโยมระดับทั่วไปมีตัวตนกันไปก่อนก็ได้ แล้วเราก็ยังพูดกันอยู่อย่างนั้นปฏิบัติกันอยู่อย่างนั้น มีตัวตนที่นี่มีตัวตนตายไปแล้วจะได้ไปเกิดดีอุทิศกุศลส่งไปให้ ให้ยัตถา วาริวหานี่มันก็เป็นการยอมรับว่ามีตัวตน ตายไปแล้วไปคอย รับส่วนกุศลอยู่ ก็พูดไป ตามที่ ชาวโลกเขาพูด แล้วก็อย่ายึดถือ ทีนี้เรื่องมันก็มาถึงเราแหละ คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านก็พูดอย่างที่ชาวบ้านพูด แต่ฉันไม่ได้ยึดถือ ที่มาถึงเราไอ้ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าก็ต้องทำอย่างนั้นอีกเหมือนกันก็พูดตามที่ชาวบ้านพูดแต่ไม่ได้ยึดถือ จึงสอนเรื่อง ตัวเรื่องตนเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องเวียนว่ายตายเกิดอะไรไปอย่างมีตัวตน แต่ไม่ได้ยึดถือว่าตัวตน ปากพูดตามที่เขาพูด แต่พูดเพื่อสอนให้เขาได้ดีได้มีประโยชน์ในชั้นนี้ จนกว่าจะถึงชั้นที่มันควรจะหลุดพ้นจึงค่อยสอนกันอย่างอื่น เมื่อยังไม่ถึงขั้นที่จะหลุดพ้นได้ก็สอนกันไปอย่างนี้ ก็เลยไม่ต้องทะเลาะกัน